เรามาปิดท้ายกันนะคะด้วยความโป๊ะของหลิวเต๋อหัวดีกว่าแต่จะโป๊ะเรื่องราวอะไรต้องติดตามค่ะ แจ้งกันไปก่อนหน้านี้นะคะว่าหลังจากที่ Timmy Xu หรือว่า Xu Weizhou ดารานักร้องหนุ่มจีนจากซีรีส์แนว Boy Love เรื่อง Addicted แจ้งข่าวจดทะเบียนสละโสดสายฟ้าแลบทำเอาโลกโซเชียลจีนลุกเป็นไฟและคำค้นหาเกี่ยวกับข่าวของเขาก็แทบจะครองทั้ง 10 อันดับแรกในโผ Hot Search นะคะหรือคำค้นหายอดนิยมไปในจีนไปได้ทั้งหมด โดยในบรรดาคำค้นหายอดนิยมก็จะมีทั้งชื่อของสวีเว่ยโจวและคำที่เกี่ยวข้องกับภรรยาสาวนอกวงการของเขาเพราะก่อนหน้าจะแจ้งข่าวสละโสดนี้ไม่มีการเปิดเผยเกี่ยวกับเธอคนนี้มาก่อน นอกจากนี้ยังมีชื่อของหลิวเต๋อหัวพระเอกจตุรเทพฮ่องกงติดอยู่ในคำค้นหายอดนิยมเกี่ยวกับข่าวของสวีเว่ยโจวด้วยโดยเป็นคำแสลงที่แปลได้ว่าบ้านของหลิวเต๋อหัวพังคือที่มาของวลีนี้เนี่ยคือมาจากข่าวดังจากเกาหลีใต้ที่ชาวเน็ตจีนต่างจดจำกันไม่ลืมเพราะมีคุณป้าขาเผือกคนนึงนะพอได้ยินข่าวจากนอกบ้านว่ามีบ้านพังอยู่ละแวกที่เธออยู่พอตัวเธอพุ่งมาที่เกิดเหตุหวังจะเกาะติดสถานการณ์ร้อนให้เร็วที่สุดแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าบ้านที่พังนั้นคือบ้านของเธอเองก็ทำเอาน้ำตาแตกแบบที่ต่อมเผือกยังไม่ทันจะได้ทำงานค่ะ คือในขณะที่หลิวเต๋อหัวเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเพิ่งให้สัมภาษณ์เรื่องที่เขาเป็นแฟนผลงานของซีรีส์ Addicted เอาไว้ตอนไปออกรายการหนึ่งพิธีกรคือถามว่าช่วงนี้ดูซีรีส์เรื่องอะไรอยู่บ้างเขาก็บอกว่าดูของเกาหลีเรื่อง Descendants of the Sun ที่นำแสดงโดยซงจุงกิและซงเฮเคียว รวมทั้งดูซีรีส์จีนเรื่อง Addicted อยู่ด้วยซึ่งพอทางคนถามบอกว่าไม่รู้จักเรื่องหลังหลิวเต๋อหัวก็อธิบายไปว่าไม่รู้จักก็ไม่แปลกเพราะเรื่องนี้ถูกแบนในจีนจากตรงนี้ก็เลยเกิดเป็นสำนวนหลิวเต๋อหัวบ้านพังติดคำค้นหาล่าสุดตีความประมาณว่าหลิวเต๋อหัวเนี่ยเป็นแฟนซีรีส์วายเรื่อง Addicted ดังนั้นเขาก็ต้องเชียร์คู่พระกับ พระเอกของเรื่องนะคะที่เล่นโดยหวงจิงหวีแล้วก็ Xu Weizhou หรือที่แฟนๆเรียกว่าคู่อุ๋ยโจวแต่พอมารู้ข่าวว่า Xu Weizhou แจ้งข่าวสละโสดนอกจอกับสาวนอกวงการต่อมจิ้นและความฟินที่เคยมีจากซีรีส์เรื่องนี้ก็เลยแหลกสลายไม่ต่างจากป้าเกาหลีที่มาเห็นบ้านตัวเองพังต่อหน้าทั้งที่เดิมตั้งใจจะมาเผือกเรื่องบ้านคนอื่นค่ะ เอาจริงๆชาวเน็ตเปรียบแรงไปเนอะไม่เห็นเหมือนเลยอ่ะ
โอ้ จริง
แค่โปะว่าอุ้ยตายแล้วไม่รู้หรอว่าเขาแต่งงานกับสาวแท้อะไรแค่นั้นเองอ่ะ
ใช่ ถูกแค่ว่าโป๊ะอย่างเงี้ยน่ารักกว่านะคะไปบ้านพงบ้านพังอะไรว่าก็เปรียบเปยกันไปนะคะ
ใช่ เนาะ